มันมีอีกเหตุการณ์หนึ่งคุณผู้ชมครับเรื่องนี้ที่จังหวัดตราดเดี๋ยวก่อนจะไปดูเหตุการณ์เนี่ยนะขึ้นผังให้ดูก่อนว่าใครเป็นใคร
ค่ะ
เปิดผังให้ดูหน่อยฮะจังหวัดตราดผู้หญิงคนนี้แกเปิดร้านนวดแต่ต้องย้ำนะครับว่าร้านนวดของเขาไม่ใช่นวดแบบเขาเรียกอะไรไม่ใช่นวดแล้วแฝงขายบริการไม่ใช่นะเขานวดให้กับคนใหญ่คนโตเนี่ยทีมงานเปิดผังบุคคลครับ แล้วก็บอกกับเราเนี่ยนะฮะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวร้านนวดก็คือพี่เหมียวพี่เหมียวเองเนี่ยแกไปสนิทกับคุณโกมินแล้วถามว่าเกิดอะไรขึ้นโกมินเนี่ยมีเมียแล้วแต่ปรากฏว่าคุณโกมินเนี่ยมาบุกร้านพี่เหมียวเปิดภาพอินเสิร์ตคู่ขนานมาด้วยครับเมื่อคืนนี้ตอนเที่ยงคืนจังหวัดตราดปรากฏว่าตอนที่โกมินบุกมาที่ร้านปรากฏว่าคุณโกมินขู่ทางด้านคุณเหมียวบอกเดี๋ยวจะยิงทิ้งคุณเหมียวแกก็กลัวนะฮะแล้วตอนโกมินบุกมาเนี่ยด้วยความเคารพคุณโกมินบอกว่ารู้จักกับคุณเหมียวสนิทกันมากแต่ดูเหมือนกับว่าคุณโกมินหึงหรือไม่คุณโกมินเนี่ยบอกเหมียวฉันจะมาหาเธอทำไมเธอต้องปิดไฟในร้านเหมียวก็บอกใจเย็นๆพี่โกมินพี่โกมินในร้านมันมีลูกค้ามานวดอยู่โกมินก็บอกนวดได้ยังไงทำไมปิดไฟ
นวดแผนไทย ค่ะ
หลังจากนั้นโกมินขู่บอกว่าเดี๋ยวจะปืนมายิงเหมียวก็ตกใจสิฮะก็เลยรีบโทรศัพท์ไปหาตำรวจเหมียวบอกในร้านนวดจริงๆแต่ลูกค้าเขาอยากจะนอนพักก็เลยต้องหลีไฟในร้านไม่ได้มีอะไรกับลูกค้าเลยแต่พี่โกมินไม่ยอมมันมีเสียงเดี๋ยวเปิดช่วงสำคัญนะฮะโกมินเถียงกับเหมียวหน้าโรงพักเพราะเมื่อคืนนี้หลังจากเหมียวแจ้งความ คุณโกมินก็ไปโรงพักไหนลองฟังเสียงตอนที่ถกเถียงกันก่อนฮะที่โรงพัก
อะไรเขาฟัง
แล้วบอกตำรวจพูดที่พูดตำรวจว่าไงบอกกูเอาปืนไปจี้หัวมึง ชีวิตกูกด
อย่าง เมื่อกี้ตัวเองพูดว่าไงที่ตัวเองขับรถไป
คุยกันดีๆ ก็ไม่ได้ว่าแต่ถามว่าไปพูดอะไรต้องบอกตำรวจว่าเอาปืนไปจี้หัวชีวิตไม่เคยเอาปืนไปจี้หัวเรา
แล้วที่หนูขี่รถมาเมื่อกี้ค่ะหนูหลบไม่ทันอ่ะ
ทำไม
แต่ขณะที่ยามพิการนะที่ให้ลูกค้าหนูตกใจนี้ไม่ได้พี่อย่ามาทำหนู
ผมถาม งั้นไม่ต้องพูดกันแล้วพอ จบ เรื่องเอาตังค์ไปเหรอเอาเขาเอาตังค์ผมไปเป็นแสนผม เอากลับมาคืนผมยืมมาเขายืมผมไปเป็นแสนผมไปยืมเพื่อนมา50,000เขาไปกู้ดอกร้อยไอ้ดอกเด้งผมก็ไปยืมมา
เอาพูดกัน
เพื่อนให้เขา 50,000ของผมต่างหากนะ
จริงๆโดนแจ้งข้อความแน่
ผมยืมไป 50,000แล้วเพิ่งเอาไปใช้50,000กู้ธนาคารได้มาผมไม่ว่าเลย
คุณผู้ชมครับนี่คือภาพชุลมุนที่หน้าโรงพักเมื่อคืนนี้ประเด็นคือลุงกำลังบอกว่าที่ต้องปีนบ้านสาวคนสนิทคือต้องบอกก่อนนะฮะว่าทางพี่เหมียวเนี่ยเขายืนยันว่าเขาไม่ได้มีอะไรกับลุงแต่ลุงเนี่ยอ้างว่าตัวเองสนิทกับพี่เหมียวแล้วลุงกำลังโวยวายบอกว่าลุงเนี่ยอุตส่าห์ไปยืมเงินเพื่อนมาให้พี่เหมียวเนี่ยตั้ง 50,000 แล้วอยู่ๆเนี่ยดูเหมือนกับเอ้าทำไมอยู่ๆในร้านไม่ยอมเปิดร้านให้ลุงเข้าไปส่วนพี่เหมียวก็บอกลุงทำอย่างนี้ไม่ถูกลุงมีเมียแล้วลุงบุกร้านหนูยามวิกาลมันไม่ถูกต้องนี่ฮะลองเปิดเสียงนะลุงก็เลยกะจะมาทวงตังค์บอกผมเนี่ยช่วยเหลือเหมียวมาแล้วหลายรอบ ล่าสุดขอเปิดเสียงเหมียวเมื่อคืนก่อนนะฮะตัดภาพไปที่ร้านเหมียวร้านนวดเมื่อคืนนี้เหมียวเองเนี่ยก็บอกกับทางทีมข่าวบอกว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เหมือนลุงน่าจะหึง
อืม
เพราะว่าเบื้องต้นเนี่ยหนูเนี่ยบริการลูกค้าอยู่ไม่ได้มีอะไรจริงๆลูกค้านอนพักตอนหัวค่ำคุณผู้ชมเคยนวดไหมเวลาเราไปนวดอะถ้าเราอ่อนล้าเขาจะหลีไฟถูกไหมเคยนวดไหม
อ๋อ ค่ะ เคย
เขาจะหลีไฟถูกไหมฮะแล้วเหมือนกับให้ดมพวกไอ้กลิ่นอะไรนะ
ใช่ อโรมา
อโรมาคือเขาบอกเขาไม่ได้มีอะไรแต่ลุงเหมือนกับหน้ามืดอะโกรธเขาคุณผู้ชมครับวันนี้เพื่อจะเคลียร์ปัญหาเรื่องนี้กลับมาตรงนี้ฮะเราเดินทางไปหาเหมียวอีกรอบหนึ่งแล้ววันนี้เหมียวแจ้งความแล้วนะฮะตัดภาพไปดูภาพปัจจุบันเราก็ถามเหมียวบอกเหมียวแล้วเมื่อคืนนี้ลุงเขาฟ้องเหมียวอ่ะบอกว่าเหมียวไปยืมเงินเขาจริงเหรอเราไม่ใช้แล้วไม่ต้อนรับเขาเข้าร้านเหมียวบอกกับเราว่าหนูลงบันทึกประจำวันแล้วพี่หนูรู้จักกับลุงโกมินจริงๆแล้วหนี้ทั้งหมดเนี่ย
ค่ะ
6,000 บาทหนูจะไม่คืนแล้วนะ
อืม
ถามบอกเอ้าเหมียวทำไมเหมียวไม่คืนลุงเลยล่ะเหมียวตอบว่ายังไง
ก็พอช่วงที่อยู่ด้วยกันก็ใช้จ่ายในบ้านหนูจ่ายไปเยอะเหมือนกันระยะนี้หลังจากนี้ขอตัดขาดกับลุงโกมิน
แล้วหนูก็เสียไปเยอะพี่รู้ไหมตั้งแต่ข่าวเมื่อคืนนี้ออกกันช่วงข่าวเช้าเนี่ยในหลายๆช่อง
ค่ะ
ลูกค้าที่จะมาให้หนูบีบเค้นเนี่ยนะยกเลิก10 กว่ารายเพราะฉะนั้นลุงไม่ต้องทวงลุงกลับไปอยู่กับเมียส่วนหนูจะเปิดร้านและไม่คืนด้วย
เขาก็มาเมื่อสักพักใหญ่ๆเนี่ยมาตอน11 โมง ก็ถามว่าจะเอายังไง ก็บอกว่ามึงจะแจ้งตำรวจอีกไหมบอกอ้าวหนูไม่ได้แจ้ง หนูแค่ไปแจ้งความไว้ป้องกันตัว ถ้าเกิดโมโหขึ้นมาน่ะชักปืนออกมานับบัดนั้นเมื่อคืนถ้าสายตรวจมาไม่ทันหนูก็โดน
อืม
ถ้าทำงี้เกินไปพี่ใหม่ก็ไม่ชอบเอะอะไรก็จะเอามีดมาจะ ทำท่าจะปาดคอมั่ง
แล้วเมื่อเช้าที่มีการพูดคุยเนี่ยว่าแล้วเราตกลงจะคบหากันต่อไหมครับ
พี่ไมค์ก็บอกเขาว่า ขอแยกทางสักระยะหนึ่ง หรือก็ไม่งั้นก็ให้เขา กลับไปอยู่ส่วนของเขาไป พี่ไมค์ขออยู่ในตรงนี้โดยที่แบบว่าไม่อยากให้มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นกับตัวพี่ไมค์
เพราะฉะนั้นก็ไม่เป็นไรครับก็ให้คุณพี่ที่ทำอาชีพใช่ไหมนวดแผนโบราณสุจริตแบบนี้ก็ทำอาชีพไปลุงก็อย่าไปทำร้ายเขาเลยถูกไหมลุงก็มีภรรยาหลวงอยู่แล้วเนี่ยนะ
สุจริต ค่ะ ค่ะ